สวัสดีจ้า สิพามาเบิ่งวิธีการปั้นลูกชิ้นจ้า นี่เป็นลูกชิ้นเนื้อเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ค่ะ บีบใส่กัน แล้วเนื้อมันอยู่ในฝ่ามือเรามันก็สิออกมาเป็นลักษณะนี้เลยจ้ะ เราก็เบิ่งจนว่า เออ จนว่ามันได้ก้อนกลมๆตามที่เราอยากได้อะค่ะ ค่อยตัก แล้วช้อนก็ต้องช้อนในใต้ชุบน้ำไว้เด้อจ้ะ เอาจุ่มน้ำไว้ แอนบ่ได้ใช้เครื่องปั้นเดะ เฮ็ดมือทุกอย่างเลยค่ะ ก้อนมันก็เลยแบบกลมแหน่บ่กลมแหน่ค่ะ อันลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูนี่มันสิปั้นง่ายอยู่ คันเราปั้นเนื้อได้ได้ แต่ว่าลูกชิ้นปลานี่ สำหรับแอนตอนนี้ลูกชิ้นปลานี่ปั้นบ่ทันได้งาม ปั้นบ่กลมปานใดค่ะ เราใส่ถุงมือข้างที่ปั้นลูกชิ้นเนาะ แต่ว่าข้างที่เราถือช้อนนี่บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้จับเนื้อโดยตรงด้วยแล้ว
Nee, jullie zijn nee.
นี่นะคะ วิธีเฮ็ดลูกชิ้นน่ะก็เบิ่งใน YouTube เด้อพี่น้องเอ้ย บ่อึดค่ะ สูตรแต่ละสูตร แซ่บไผแซ่บมันค่ะ แต่ว่ามีคนเคยบอกว่าเฮ็ดจั่งใดปั้นลูกชิ้นแนวใดจั่งมาเฮ็ดกลมดีแท้นี่แหละจ้ะวิธีปั้นก็เลย ปั้นแบบนี้เลยจ้ะ เห็นบ่ ปั้นลูกชิ้นจนกล้ามมือขึ้นกล้ามแขนขึ้นพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะจ้า นี่ละจ้ะเนาะ เห็นบ่ กำค่ะ กำ กำเข้าแบบนี้เลย แล้วก็เอาช้อนตักค่ะ ช้อนก็จุ่มน้ำไว้ สิมาตักลูกชิ้นออกเราค่อยยกขึ้นจากน้ำค่ะ มันจั่งสิบ่ติดช้อนเนาะ
Had ik zo'n broodje zoals eten doet.
ลูกชิ้นเนื้อเด้งๆค่ะพี่น้อง ส่ำนี้แหละเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ